สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่เจก็จะพามาทำแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ฟักทองใส่ข้าวโพดค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวโพดมีมีพริกพริกตำใส่ตะไคร้หอมแดงกระเทียมเกลือเนาะค่ะหน่อไม้ อันนี้จะมีผักกระแยงแล้วก็ผักใบแมงลักเนาะค่ะ อันนี้ก็จะมีเห็ดหอมเห็ดหูหนูเห็ดขอนขาวมาค่ะ เรามาปรุงกันเลย อันนี้ก็จะเป็นใบไอ้น้ำยานาง น้ำยานางเนาะค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ ใส่ลงไปเลยพริก น้ำยานางเราเข้มข้น ก็ใส่ลงไปเลยทีเดียว แล้วก็หน่อไม้ใส่ลงไปเลย ข้าวโพดใส่ลงไปเลย แกงไทยคอนสารค่ะพี่น้อง แกงไทยคอนสารจะประมาณนี้นะคะ ถ้ามีข้าวโพดข้าวเหนียวแห้งดีพี่น้องคะ อันนี้หาไม่มีเนาะค่ะ อยู่ตลาดมีซัมนี่ข้าวโพดหวานก็ใส่ไปโหลดเนาะค่ะ เห็ดใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่เสร็จแล้วก็ไปข้างไฟติดเตาได้เลยจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็มาปรุงกันเลยค่ะ ผงนัว อ่า ผงนัวเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลาร้าใส่ลงไป น้ำปลานิดหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราตำพริกเราใส่เกลือไปแล้วเนาะ เราค่อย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 ชิมไปเนาะค่ะ เอา เอาความพอดีของแต่ละคนเนาะค่ะ แซ่บน้อยอยู่ที่คนปรุงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตามนี้เด้อจ้า สุกแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องหอม ชะอม ผักกระแยง ผักอีตูลงไปค่ะพี่น้องคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ แกง อ่า อาจจะเป็นอาหารคลีนก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์ เป็นเจ อาหารคลีนได้เลยเด้อจ้า เพื่อสุขภาพเนาะจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อย สุกแล้ว มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องคะ หอมหอมหอมผักกระแยง